วันนี้เดือดแน่นอนนะครับ นี่คือเกมสยองขวัญ ซึ่งมีส่วนผสมของ เอฟ พี เอส แล้วก็ความน่ากลัวแบบกลมกล่อม และที่สำคัญเกมนี้ยากมาก ผู้สร้างเตือนเลยว่าเกมนี้ยากมาก เกมนี้ไม่ง่าย เราคือตำรวจที่ได้รับสายครับ แจ้งเหตุให้มายังชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งในนั้นก็เกิดเหตุการณ์มากมายเลย ลักพาตัว ฆาตกรรมใดๆก็ตาม ระหว่างที่เราพยายามจะสืบค้นเรื่องราวในละแวกนั้นนะครับ เราจะถูกมุ่งร้ายโดยฆาตกร ซึ่งฆาตกรไม่ได้มาคนเดียว มันมาเป็นหมู่คณะจากทุกทิศทาง ระหว่างที่สืบก็ต้องคอยระวังตัวและต้องสู้กลับด้วย คุณจะกลายเป็นเหยื่อของฆาตกร หรือว่าคุณจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้ วันนี้ติดตามดูให้ดีกับเกม Amber Alert ครับ และแน่นอนเกมนี้ต้องใช้สายตาอย่างหนัก คุณจะต้องได้ยินเขาเรียกว่าระวังเปิดโสตสัมผัสให้หมดตาหู ถ้าจมูกดมได้ดมแล้ว ผมเลยต้องมีอุปกรณ์ครับที่จะช่วยผมเนี่ยสามารถผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ แว่น OPHTUS Hover สองจุดศูนย์ นั่นเอง แว่นกรองแสงคุณภาพดีที่คุณเนี่ยจะสามารถใช้สายตาได้อย่างเต็มที่ มันถนอมสายตาคุณ เจอความมืด เจอแสงสีฟ้าใดๆก็ตาม เอาอยู่ ที่สำคัญต้องบอกว่า OPHTUS ตอนนี้เขาแบบไปไกลถึงปารีส ขณะนี้แข่งขันโอลิมปิกอยู่ OPHTUS สนับสนุนนักกีฬาไทยหลายท่านมากๆ ทุกประเภทกีฬาที่ผมเห็น ยิงปืน นักสเก็ตบอร์ดก็มี แล้วล่าสุดไปเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่ที่ปารีส ไม่รู้ว่าทุกคนได้ตาม TikTok ของ OPHTUS หรือยัง อยากให้ไปตามนะครับ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ น่าสนใจส่งตรงจากโอลิมปิกเลยนะ OPHTUS ไปไกลมากจริงๆ รอบนี้ ยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกัน แล้วถ้าใครอยากซื้อแว่น OPHTUS ใส่โค้ด nutpinto ด้วยลด หนึ่งร้อย บาท แปะลิงก์ให้ด้านล่างแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเขาไปโอลิมปิก แต่วันนี้เราต้องเจอเหตุนองเลือด นองเลือด นี่ครับ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ กดอะไร เฮ้ย มีคนมาจอดรถหน้าบ้าน เราก็เลยหยุดเล่นหนังเรื่องนี้ก่อน เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย ฉันเห็นเงาใครอะสักคนหนึ่ง มันมาเคาะบ้านฉัน มันพยายามจะเข้าบ้านฉัน แล้วเราก็เลยต้องลุกขึ้นมาครับ ผมรู้สึกว่านี่คือต้นเกม เราคือเหยื่อ เดี๋ยวเราจะโทรเรียกตำรวจ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เล่นเป็นตำรวจ แต่ตอนนี้คือ ณ จุดเกิดเหตุครับ ใครมาเคาะบ้านดึกๆแบบนี้อะ เรา I won't wake her up for this คุณแม่ครับ ก็เลยบอกว่าไม่อยากปลุกแม่เพราะเรื่องนี้ แต่แม่ได้ยินเสียงเคาะขนาดนี้แม่น่าจะตื่นแล้วนะครับ เอาไงดี ต้องรับมือด้วยตัวเองเหรอเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง แล้วเกมนี้เป็นแบบภาพแบบกล้อง body cam ครับ ในห้องน้ำ มึงเคาะไม่หยุดเลยเนี่ย นี่ครับประตูบ้าน อุ้ยเชี่ย มาเรียน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่แม่นะ นี่น่าจะเป็นเมีย แล้วเราเข้าไปไม่ได้ครับ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ชิต เข้ามาทางไหนวะเนี่ย มีอะไรป้องกันตัวไหม เกิดอะไรขึ้นน่ะ เปิดไม่ได้อ่ะ กุญแจ หรืออะไรอยู่ไหนวะเนี่ย กูจะเข้าไปหาเมียกูยังไงเนี่ย โทรศัพท์ไหม แจ้งตำรวจไง นี่ครับ โทรเรียกนายวันวัน มีเหตุอะไรครับ เสียงมีด ชิต โอ้โห เปิดมาด้วยเหตุการณ์ฆาตกรรมเลยครับ ฆาตกรโรคจิตมันแอบเข้ามาในบ้าน แล้วมันก็ฆ่าคนอย่างนี้เลยนะ หน่วยสิบสาม รับแจ้งเหตุด้วย หน่วยสิบสาม ทราบ ตอนนี้ฉันอยู่แถวถนนหมายเลขสิบทับสี่สองเนี่ย นี่ เราได้รับสายแจ้งเหตุเข้ามานะ จากแถวๆเซนต์เดวิดเนี่ยไปเช็คให้หน่อยได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปที่ถนนเซนต์เดวิดเอง มาแล้วว่ะ นี่กูเองเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วพอเรารู้ว่ามันไม่ได้มีคนเดียวเนี่ยมันน่ากลัวครับ <laughs> คนเดียวก็รู้สึกว่าน่ากลัวแล้วครับ แต่ถ้ามันมากันหลายคนเนี่ย แล้วมันเถื่อนด้วย โอ้ my god สภาพศพ นี่คือฆาตกรนะครับ เฮ้ย ดูเหมือนแม่ง พ่อมึงมาว่ะ ตำรวจมาเว้ย บ้านไหนแจ้งเหตุวะ เดินไปดูดิ ชิต ต้องใช้กุญแจสีแดง กุญแจสีแดงแม่งอยู่ไหนวะ แย่แล้ว ทำไมรถจอด โอ้โห เนี่ยคือ ดูเหมือนว่าพวกมันแบบจอดรถกันแบบนี้เลยนะครับ คือมันจอดกลางถนนแล้วมันก็ลงไปฆ่าคน นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย What happened here? I don't know. I want to know but I don't know. นี่หรือเปล่า บ้านหลังนี้หรือเปล่าครับ บ้านหลังแรกที่มีเหตุ นี่ไง มันพังกระจกเข้ามา ทีวีถูกเปิดทิ้งไว้ แล้วรถคันนี้เปิดทิ้งไว้ด้วยครับ อะไรอ่ะ เอกสารดูเหมือนว่าหน่วยสืบหาของเราจะค้นพบเด็กที่ชื่อว่าซาร่า เธอเป็นเด็กผมสั้นสีน้ำตาล ริมฝีปากของเธอหวานเจี๊ยบเหมือน cherry blossom ลูกค้าของเราเนี่ยจ่ายราคาดีมากเพื่อให้ได้ตัวเธอไป ทำให้แน่ใจว่า area นี้จะเคลียร์เรียบร้อย อย่าให้มีข่าวหลุดไปได้ เราต้องจัดการกล้องทั้งหมด จากนั้นล่าตัวเธอมาให้ได้ เฮียเนี่ย เหมือน dark web อะครับ มันว่าจ้างให้มาลักพาตัวเด็กผู้หญิงอะครับ อะไรกันวะเนี่ย แล้วคือมันแบบจะเก็บทุกอย่างในชุมชนนี้ให้เงียบ เอากล้องออกให้หมดด้วย มันเลยมาหลายคนครับ แปลว่านี่เป็นองค์กรเลยนะครับ งานใหญ่เนี่ย กุญแจสีเขียวอีก แล้วกูจะเอากุญแจจากไหนวะ Shadow กล่องนี้มีปะ ยู เอส Mail ไม่มีครับ เข้าบ้านใครไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ผมขอเดินเช็คบ้านทุกหลังแล้วกันนะ เกมอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เฮ้ย ฮะ นั่นอะไรอ่ะ นี่กูเปิดไฟฉายแล้วเหรอเนี่ย ผมได้ยินเสียงร้องมาจากบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังในสุด เฮียวะ เหมือนมีบางอย่าง ขวางประตูนี้ไว้อะหาทางเข้าทางอื่นดิ เอาดีๆนะ ด้านหลังมีสระว่ายน้ำครับ แล้วไฟถูกตัดนั่นน่ะ อันตรายมากครับ ทำไมไม่ขอกำลังเสริมวะ ไอ้เหี้ยมีศพ ชิบหายเจอแล้วหนึ่งศพเหี้ยเลือดสาดลงมาในบ่อเลยครับ ยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ชิต โอ้โห สภาพ อือหือ เฮ้ย อะไรอะ Stay in your house until the police are นี่ครับ คำเตือนครับ กรุณาอยู่ในบ้านจนกว่าตำรวจจะมาถึง แปลว่าเกิดเหตุร้ายแรงจริงๆครับ ตอนนี้ทางการประกาศแล้วครับ Amber Alert คือแจ้งเหตุ เหตุด่วน ผมได้ยินเสียงคนเดินจากบันไดนะ ไอ้เชี่ยโอ้สิ่งที่ขวางศพหมาเหรอนั่นน่ะ โอ้โหกูถามจริง เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไฟดับเหรอ ฉันควรไปดูกล่องฟิวซะหน่อย โอ้มึง งานเข้าแน่เลยเหี้ย น่าจะใช้ได้แล้วนะ โอ้โหบรรยากาศอย่างแย่เลย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยโดนชนกำแพงไอ้สัส ผมนี่ไม่กล้าเดินไปต่อเลยครับ เปิดไฟดิ โอ้ย เปิดไฟในบ้านให้หมดครับ มีบางอย่างอยู่บนโต๊ะ ทำอะไรกันวะเนี่ย กำลังเสริมตอนนี้ใจกูคิดแต่กำลังเสริมแล้วจริงๆเฮียแจ้งหน่วยเก็บกวาดโอ้แม่งโคตรง่ายเลยที่เนี่ยเรายึดถนนทั้งเส้นไว้ได้แล้วรับรองว่าไอ้ลูกแกะพวกนั้นมันไม่มีทางได้ยินเสียงพวกเราด้วยซ้ำว่าเราจะมาเมื่อไหร่โอ้แล้วมีดนั่นปาดลงไปเหมือนกับปาดเนยนิ่มๆมือไม้กูยังสั่นจากความปรารถนาที่ยอดเยี่ยมครั้งนี้โอ้แถมโคโร่แม่งแดกเลือดเข้าไปด้วยเด้ตอนนี้เขากลายเป็นพวกเดียวกับเราแล้วคืนนี้เราได้ถ่ายทอดสด live stream ด้วยและฉันก็ตื่นเต้นมาก กูยังอ่านไม่เสร็จเลยไอ้เหี้ย เด็กสาวที่เราเจอดูเหมือนจะเป็น material ที่ยอดเยี่ยม ยังไงก็ตามฉันล็อกบ้านไว้หมดแล้ว และฉันก็ ทิ้งกุญแจบ้านของละแวกบ้านนี้ ไว้กับแต่ละคน เขาบอกว่าทิ้งบ้านแดงไว้เป็นหลังสุดท้ายนะครับ มีเสียงคนเดินนะฮะ บ้านสีแดงจะจัดการเป็นบ้านสุดท้ายครับเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ไฟดับอีกแล้วอะ ไอ้ที่ผมได้ยินเสียงจริงๆรอบนี้แม่ง no power อีกแล้วนะ กูเพิ่งไปเปิดฟิลมานะ กูไม่ได้ขึ้นชั้นสองเลยเหี้ย เอาดีๆดิ เอ้ย ขึ้นชั้นสองดิมา มี ห้องใต้ดินน้ำท่วมครับ มีแมว ชั้นบนก็ห้องเต็มหมด สี่ทุ่มเองนะเนี่ย มึงบรรยากาศมันตึงมากเลยแม่งต้องเจอเฮียสักอย่างแน่ๆ ไม่อยากจะคิดเลย ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย มีด เฮีย โอ้โหมาจากไหนเนี่ย บอกเลยว่ายากจริงคือได้ยินเสียงมีดปุ๊บคือเข้าข้างหลังแล้วครับแล้วมองไม่ทันเมื่อกี้เนี้ยแล้วเขาบอกว่าทุกอย่างแรนดอมครับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างแรนดอมสิ่งเดียวที่เป็นเพื่อนของเราก็คือมุมมองการตอบสนองไม่ใช่ความจำครับ ไอ้เหี้ยเกมโอ้โหเอาจริงดิวอหนึ่งเรียกวอสองเหอะจริงยากครับยากเลยครับเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ตัวเลยแล้วบ้านมันแคบแต่ตรงนี้เหมือนเราจะมีกระสุนครับเราสามารถกลับมา restock ตรงนี้ได้ครับลองเข้าหลังอื่นนี้ถ้าทุกอย่าง random อะ กุญแจขาวแปลว่าบ้านทุกหลังมีกุญแจหมดแต่ต้องจัดการโจรให้ได้ทีละคนหรือเปล่านะคิดว่านะ ขยันตัดไฟกูซะด้วย เหมือนเดิมเลยนะครับตรงเนี้ย กูยังไม่ผ่านโจรตัวแรกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เคลียร์ชั้นหนึ่งก่อน ชั้นหนึ่งผมเฮ้ยเหี้ย ได้ตัวป่ะเมื่อกี้ ได้นะ ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ไอ้สัส โคตรแย่เลยมึงก็จริงไปบ้ามึงสมจริงไปบ้าคือโจรมันแอบเงียบๆเลยครับ ฉันล็อกประตูบ้านไว้และทิ้งกุญแจทิ้งไว้ในเหยื่อเหรอวะทิ้งกุญแจบ้านไว้ในแต่ละบ้านเอาเป็นว่ามันจะเชื่อมไปเรื่อยๆใช่ไหมผมต้องหากุญแจจากบ้านนี้ก่อนถึงจะไปบ้านอื่นได้ครับ แต่มันแย่มากเลยนะเนี่ย สัสเอ้ย มีคนตัดไฟอีกแล้วครับ มีคนตัดไฟอีกแล้วครับ มีเสียงข้างบนเนี่ย รีโหลดแป๊บ แย่จริงๆแย่จริงๆ เอ๊ะ นี่ต้องเป็นซาร่าแน่ๆ ฉันต้องช่วยหาเธอให้เจอ เหยื่อก็แตกยับ กูเนี่ยไม่กล้าขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย แต่เราต้องหากุญแจบ้านให้เจอครับ ทำใจแข็งๆหน่อยนัด ขึ้นไปเราเป็นตำรวจเราเป็นตำรวจท่องไว้ หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ หยุด ไอสัตว์ครั้งที่แล้วกูโดนจากตรงไหนไม่รู้เนี่ย อีกแล้วเหรอ ยิงโดนแล้วนะแม่งไม่ตายเฮ้ยอะไรวะแบบว่ามันไม่ตายง่ายขนาดนั้นนะเนี่ยมันไม่ตายในนัดเดียวครับผมน่าจะต้องจุกออกจากห้อง ก็มาดิ ได้หนึ่งไว้ ได้หนึ่งไป กูรู้แล้วอันเนี้ย แต่ตัวข้างบนเนี่ย ไอตัวชั้นสองเนี่ย ผมว่ามันฟิกห้องอยู่ครับสำหรับบ้านหลังแรกอะ่ะ ก็คือมั่นใจว่ามันอยู่ในห้องนอนใหญ่แน่นอนครับ ชิงไหม มันไม่ชิงว่ะรอบเนี้ย เอ๊ะ รอบนี้มันไม่มาเหรอวะ เอ๊ะ ยังไงมึงยังไง ไอ้เหี้ยมุมนี้ไม่มี อ้าวรอบนี้ไม่มี อ้าว โอ้ยไฟดับอีกแล้ว ไฟดับอีกแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ อะไรอะ เปนาวอะไร ออกจากตรงนี้ก่อน มีศพ ชิต มีเปิด <laughs> ไอ้เหี้ยมีเปิดโคมไฟตรงนี้ด้วย มึงกุญแจมันอยู่ไหนวะ มีเสียงปุ้งปังปุ้งปังเหมือนคนเดินนะครับ ห้องนี้ปะวะ เฮ้ยเชี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยมันอยู่ในนี้จริงด้วย อือหือมันแอบในห้องน้ำ ไอ้เลว <laughs> เล่นกี่ทีก็ไม่เหมือนเดิม กูลงล่างกูจะโดนไหมอย่างน้อยเราได้มาสองแล้ววะ มีปืนนะครับ แต่ผมไม่เจอกุญแจเลยนะ นี่พยายามเช็คละเอียดแล้ว แต่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่างครับ คืออะไรอ่ะ Pay now Detail ไอ อาร์ เอส Report Setting Enter Code Open Safe เปิดตู้เซฟ เปิดตู้เซฟ โค้ดคืออะไรครับ เราต้องรู้โค้ดก่อนปะใช่ มันมันมีตู้เซฟอยู่ข้างใน แต่ว่าเนี่ยคือตู้เซฟครับ แล้วหมายความว่าในนี้น่าจะมีกุญแจสักอย่าง something เพียงแต่ว่าเราไม่รู้รหัส รหัสจะเป็นอะไรได้บ้าง รหัส ไม่มีจำกัดตัวด้วยดิ เด็กสาวที่ อืม เด็กสาว มันมีอะไรเป็นคำใบ้บ้างไหมเนี่ย ไม่มีคำใบ้เลยอะ ต้องลงไปหาเบาะแสละถ้างั้น เราเป็นตำรวจ อย่ากลัว เหรอวะ ไอ้เหี้ยตกใจ ไฟก็ดับแม่งขยันดับด้วย นี่เช็คทุกห้องนะครับมา เริ่มจากห้องซ้ายมือนี้ก่อนครับ นั่นกุญแจปะ กุญแจขาว โอเค ลงจากที่นี่กัน กุญแจขาวว่านสีขาวอยู่ทางซ้ายนะครับ ขาลง มีเรื่องวะเนี่ย เอาดีๆดิ เฮ้ มากี่คนเนี่ย สองตัวนะที่ผมยิงไปอะรวมในบ้านนี้สี่ตัวนะครับ มีเสียงเท้าเสียงวิ่ง กระสุนจะหมดนะเนี่ยต้องกลับไปเอาที่รถอะ เอ้า โอ้โหหลังเข้าไอ้เหี้ยโคตรยากไงเขาบอกว่า ให้พยายามอยู่เงียบๆถ้าหากว่าเราเร็วหรือเสียงดังเกินไปพวกมันอาจจะได้ยินไอ้เหี้ยมีกี่ตัวเนี่ยไอ้สัตว์เกมยากจริงนะยากจริงนะตามที่เขาบอกเลยเขาไม่ได้โกหกเขาบอกเกมนี้ยากแล้วมันมีคะแนน เอาจริงๆมันมีคะแนนแล้วตัวผมเนี่ยมี cheat code ด้วยให้ใส่ผมได้กี่คะแนนเมื่อกี้เนี่ยผมว่าไอ้นี่มันมีคนคะแนนได้หกร้อย เจ็ดร้อยเลยนะเว้ยคะแนนแม่งมาจากอะไรวะน่าจะมีโหมดที่ยากขึ้นไปอีกแต่ผมบอกเลย มันมีเยอะกว่านี้แน่ๆมันมีเยอะกว่านี้แน่ๆนี่ยังไม่ได้เข้าบ้านหลังอื่นมีบ้านประมาณห้าหลังกูเพิ่งได้กุญแจหลังที่สองมาแล้วกูก็ตายเชื่อคือมันเป็นเกมที่ท้าทายแล้วมันก็เป็นเกมที่ยากมากนะครับก็บอกเลยว่าผมว่าผมอาจจะเล่นไม่ผ่านแต่ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรแนะนำเกมที่แบบท้าทายฝีมือให้คนดูได้ลองซื้อไปเล่นกันดูใครชอบอะไรแบบนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกแต่ส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่ามันน่ากลัว <laughs> มันน่ากลัวนะเว้ยมันไม่เหมือนเกมอื่นที่แบบเรารู้ว่ามันเป็นถ้าเป็นแนวแบบ walking simulator เนี่ยเราแค่เดินไปเรื่อยๆเราไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยแต่เกมเนี้ยเกมนี้แม่งแบบให้ความรู้สึกเหมือนกูเป็นตำรวจลงพื้นที่จริงๆแล้วเจอกับคนที่มันเป็นฆาตกรโรคจิตจริงๆคือมันจะฆ่าจริงๆอ่ะแม่งทำให้ทุกการเดินทุกมุมห้องแม่งแบบอันตรายไปหมดแล้วมันเสียบสองสามจึกคือเราตายเลยก็บอกเลยว่าเออเกมแบบนี้แหละยากๆแบบนี้แหละใครชอบโหลดไปเล่นกันดูนะ Amber Alert แนะนำไว้ส่วนพี่นัทเนี่ยน่าจะได้แค่นี้ทำได้แค่นี้จริงๆขอโทษไปเลยไม่ใช่คนเก่งด้านเกมแบบนี้เท่าไหร่ไม่ถูกใจซื้อมาเล่นกันดูแล้วกันนะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอบคุณพี่โจรทั้งหลายด้วยนะครับที่รุมกันเข้ามามากมายขนาดนี้ผมว่าอย่างนี้ต้องยกมาทั้งสอนอครับถึงจะเอาอยู่คนเดียวไม่ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยท้อ